แกะตอนนี้ได้ไหม
แล้วแต่น้องแล้วแต่เรา
โอเค แกะตอนนี้เลยนะแกะตอนนี้เลย มันจะเละเทะไปเนี่ย
เล็กกันนาได้เค้กยัง
อุ้ยโดเรมอน เดี๋ยวคืออะไรก่อนโอ้น่ารัก โอ้ my god มันคืออหย่างก่อนไหนดูซิ
กล่องมันเหลืองยัง
กล่องเหลืองจังไม่รู้สิไม่เห็นอะไร
แค่ไหน
เอาทางนี้ทางนี้
ลองนี้เลยอยาก ดูมันดึง
เออ อ๋อ โห
นั่น
โห
เอางั้นจีช็อคหมดสิทธิ์
ไม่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 เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว เอาจีช็อคด้วย
อ๋อ โดเรมอนโอ้
โอ ย โอ้ยสวยอ่ะ
สวยโอเค
โอ้ย
แล้วเนี่ยของแม่นาอ่ะ
อ่าอันนี้ของใครอันนี้
ขอบคุณค่ะ
อ่า
ของใคร
น้องเพลงมีสุขภาพแข็งแรงนะ
อันนี้ของนาเล็ก
อืมมาหอมดิ
อืม
อ่าอันนี้ของแม่นาดูสิของแม่นา แล้วคุณยายคุณยายมีอะไรให้มั่งคุณยายคุณยายให้ความรัก
โอ
เสีย้ไป ด่วนจ้า
ให้ความรักอืมได้โอเคขอรับความรักนี้ไว้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคืออะไร เดี๋ยวคืออะไรก่อน คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะขอฉีกได้ไหม
ได้
โหตื่นเต้น
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แค่นั้นก็พอ
ตอนเขาห่อเขาอุตส่าห์ห่อเออเขาตื่นเต้นเขาตื่นเต้น
จะพออย่างดีโอ้โห
อุตส่าห์ห่ออย่างดีอุ้ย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 
โอ้ยเบาๆเด็กพังหมด
เออดูดูดูไหนไหนดูสิไหนดูสิอะไรอ่ะน้องเพลงได้อะไรนะมันคืออะไรอ่ะป้าไม่รู้จักอ่ะ
นี่ไงหมอนก็เซเว่น
อ๋อมอนก็เซเว่นโอ้โห โหดูหน้ามันแบบ หมอนก็เซเว่นโอ้โห อืม <laughs> อืม
เนี่ยแหละก็เซเว่น
เอาไปเอาไปอวดให้เอาไปอวดให้พี่ต้นดูดิไป ไปอวดให้พี่ต้นดูสิอืม